ฒนธรรมอำเภอเขื่องใน ในนามของ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้จะเป็น
ประธานคณะกรรมการจัดงานครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับ
พิธีเปิด ซึ่งผู้ที่มาเป็นประธานได้เกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ
กราบเรียน นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉัน นางผ่องใสนามบุตร ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเขื่องใน ในนามของพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอเขื่องใน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม วันพระพุทธเจ้าเปิดโลกในวันนี้ ตามพุทธประวัติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งเสด็จขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศนาโปรดพุทธมารดา และเมื่อครั้งเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ ซึ่งตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน 11 หลังออกพรรษา1 วัน ชาวพุทธทั้งหลายเรียกวันนี้ว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมใจกันจัดกิจกรรม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา โดยการฟ้อนรำถวายปฏิบัติบูชาต่อเนื่องเสมอมาทุกปี สำหรับปีนี้มีกิจกรรมที่สำคัญอาทิเช่น การขับร้องทำนองสรพัญญะ เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และกิจกรรมฟ้อนรำบูชา วันพระเจ้าเปิดโลก ณ พุทธสถานครองราชย์ 60 ปี ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมประมาณ 500 คน บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขอกราบเรียนเชิญ นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานกิจกรรม ฟ้อนรำถวายวันพระเจ้าเปิดโลกประจำปี 2567 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระพิพัฒน์วชิโรภาสท่านเจ้าวาดวัดป่ามหาธีราจารย์ ท่านพระครูโสพลอาภากร เจ้าคณะอำเภอเคืองใน ท่านพระครูปิยะจันทคุณ เจ้าวาดวัดป่าจันทาวาส ท่านนายอำเภอเขื่องใน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติ และก็เป็นกันเองมากๆนะครับ เหมือนทางพิธีกรได้พูดว่ามาเขื่องในเหมือนกับมาบ้านตัวเอง ผมมาจังหวัดอุบลครั้งแรก คุณแม่พามาหาเพื่อนพี่ชายอยู่ที่เขื่องใน แล้วก็ต่อเข้าไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ถือว่าเป็นจังหวัดแรกในชีวิตตอนอายุ5 ขวบ 6 ขวบเกือบ6 ขวบที่มาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมยังจำติดตาติดใจอยู่นานนะครับ เหมือนคนอุบลแล้ว มาเขื่องในก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก เหมือนมาบ้านตัวเองนะครับ อย่างมางานประเพณีต่างๆของเขื่องใน ผมเห็นความพร้อมเพรียงของพี่น้องชาวเขื่องในแล้วทำให้รู้สึกว่า ประทับใจ แล้วก็คงลืมเขื่องในไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เช่นกันจากคำกล่าวรายงานของท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเขื่องใน ท่านได้มองเห็นนะครับประชาชนผู้มีจิตใจใฝ่ธรรมะ เราได้ร่วมกันจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนามานะครับ โดยเฉพาะเรามีพุทธสถานของราช 60 ปีนะครับ คือพระใหญ่ ซึ่งพวกเราได้เคารพนับถือและกราบไหว้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆที่พวกเราได้มาสร้างความรักความสามัคคี โดยเฉพาะการฟ้อนนะครับ เปิดโลกเป็นการสร้างแรงศรัทธาบันดาลบุญในหมู่คณะพุทธศาสนิกชนของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะท่านสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ เราไปตักบาตรที่บ้านชีสุวรรณด้วยกันมานะครับ ท่านไม่เคยทิ้งไปไหน ผมมาลงพื้นที่ ท่านพาผมลงพื้นที่ตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล เป็นอุดมมงคลบุญแล้ว ผมขอเปิดงานกิจกรรมการฟ้อนรำบูชาวันพระเจ้าเปิดวันพระเจ้าเปิดโลกประจำปีพ.ศ. 2567 ร่วมกับทุกท่านณบัดนี้ครับ
ครับ กล้องจะอยู่ข้างบน ครับ เป็นการจารึกภาพนะครับประวัติศาสตร์ในปี 2567 ท่านสุภสิทธิ์ ป.เจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นะผู้ว่าคนอุบลคนบ้านๆครับ อยากจะได้ร่วมจารึกภาพอันเป็นมงคลยิ่ง นะเบื้องหน้า พระคุณเจ้าสามรูปนะประกอบไปด้วยพระครูพิพัฒน์วชิโรภาส พระครูสุพลอาภกร และก็พระ พระครูปิยะนะครับ ปิยะจันทคุณหลวงพ่อชาลีของเราครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ ช่างภาพสื่อมวลชนบันทึกภาพและกรุณาแชร์ แล้วก็ได้รบกวนทำข่าวด้วยนะครับ โอเค เชิญท่านผู้ว่าอยู่ทางด้านข้างครับ เพื่อชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจนางฟ้อนนางรำที่มาร่วมกิจกรรม ข้างบนบอกครับ ยืนไหมครับ <laughs> หาเพลงคุณได้บัตรเนี่ย นางรำพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมครับ
ครับช่วงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ
พร้อมขอบริเวณทางด้านหน้านะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็นางแบบ
เบิ่งคลิปต่อไปครับเกี่ยวกับการฟ้อนรำครับ
อยู่ทางด้านหน้า
ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ผู้ใดบ่ได้ซ้อมหรือซ้อมมาบ่มั่นใจให้ดู
ขอบคุณครับสวัสดีครับ